เพื่ออุดมการณ์อันสูงส่งและจะนำทางโลกใบเก่าไปสู่จุดจบ Dark Luminize World of Demise
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Buddyfight ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมฟุกิฟุกิคนเดิม แล้ววันนี้จะได้ Buddyfight ของ Dragonzwei อ่ะ อันนี้เป็น flag พิเศษเนาะอาจจะไม่มีอะไรพูดเยอะ โอเค ไปเอาตัว deck ออกก่อน อ่ะ มาเริ่มที่ตัวของ flag กับ buddy ดีกว่า flag เป็น Dragonzwei แล้วก็ buddy เป็นอ่าสัญลักษณ์แห่งการชำระบาปอาซิดากาไดวาซิสเนาะอ่ะ มาอธิบายตัวแรกของ flag ก่อน flag อ่าใช้ได้แค่ monster เนาะที่เป็นคุณลักษณะมังกรและ dragon แล้วก็เมื่อเริ่มเกมจะเริ่มด้วยมือสี่ใบ แล้วก็มี gauge สอง gauge และมีพลังชีวิต ยี่สิบ หน่วย อ่ะ อันนี้คือข้อดีของ Dragonzwei เนาะแต่ว่าแลกกับว่าไม่สามารถใส่การ์ดเวทมนต์ได้แค่นั้นเลย ต่อมาดูของด้านตัว deck ตัว deck จะมี object ที่เรียกว่าเป็นลูกเล่น หมายเด็ดของ Dragonzwei เลยคือ Dragon Dry
ดูไว้ให้เต็มตา นี่คือ flag ที่เหนือกว่าดราก้อนซไว ดราก้อนได
อ่ะ <laughs> เก็บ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  Dragon Dry อ่ะ อันนี้เป็น flag พิเศษสำหรับ Dragonzwei เนาะก็อ่า skill บอกว่าอ่า เราไม่สามารถใช้ flag นี้เป็น flag เริ่มต้นได้เนาะแล้วก็ ใช้ flag นี้ตอนเป็น Dragonzwei เท่านั้น skill บอกว่าใช้ได้แค่ monster ที่เป็นมังกรหรือ dragon เนาะตาม Dragonzwei เลย แล้วก็ สามารถใช้งานมันได้เมื่อพลังชีวิตเราเหลือศูนย์และนำใบนี้แปะ Dragonzwei เลย แล้วก็ จะได้รับพลังชีวิตห้าหน่วยเนาะก็เหมือนชุบขึ้นมาใหม่เลย โอเค ใส่ไปสามใบเนาะ ต่อมาเป็นทางด้านของ buddy buddy ใส่สี่ใบ กับ สัญลักษณ์แห่งการชำระบาปอาซิดากาไดวาซิสอ่ะตัวนี้บอกว่าอ่านำสองใบบนสนามเนาะก็คือ monster สองใบบนสนามนี่แหละ ลง drop และจ่ายสาม gauge อ่ะแล้วมันบอกว่าเมื่อมันถูกทำลายเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็อ่าสามารถหา Dragon Dry เนี่ย จากกองการ์ดได้ หรือจะเอาบนมือเนี่ย ไปแปะเลยก็ได้อ่ะถ้าเอาจากกองการ์ดคือต้องสับกองการ์ดด้วยเนาะแล้วก็แปะไปจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาห้าหน่วยอ่ะอันนี้มันดียังไง คือเราไม่ต้องรอรอตายนะเราแค่ หาจังหวะที่คู่แข่งจะทำลายตัวนี้ หรือเราจะทำลายมันเองก็ได้ เดี๋ยวจะมี monster ตัวฟาร์มที่ผมจะมาบอก combo อีกเนาะอ่ะ อันนี้ใส่สี่ใบ ก็ ทำลายแปะ Dragon Dry ได้เลยแค่นั้นเลย ต่อมาเป็นทางด้านที่เอาไว้เล่นกับ Dragon Dry เนาะ เพราะผมจะอธิบายไปทีละขั้นตอนก่อน คือให้อธิบายทางด้านของการเล่น Dragon Dry ก่อน อืม อันนี้เรียกว่า Bright กาเอ็นแล้วกัน อ่ากาเอ็นล่างสว่างเนาะก็ skill มันบอกว่าไม่สามารถ transform ได้ถ้าเป็น Dragonzwei อยู่ คือใช้ได้ตอนเป็น Dragon Drive เท่านั้นเนาะและถ้าเรา transform การ์ดใบนี้จะ อ่าไม่ถูกทำลายแล้วไม่ถูกนำกลับขึ้นมือเนาะแต่ก็ยังนำลงช่อง drop ได้อยู่ซึ่ง <laughs> deck Dragonzwei บอกเลยว่าแพ้ยังกี้จัดๆเลย <laughs> อ่ะ แล้วก็ความสามารถของ อ่าความสามารถที่ว่าอ่า ไม่กลับขึ้นมือแล้วไม่ถูกทำลายเนี่ยจะไม่ถูกยกเลิกเนาะแค่แค่ความสามารถนี้นะแค่ความสามารถไม่ถูกทำลายและไม่ถูกนำกลับขึ้นมือนะไม่เกี่ยวกับความสามารถที่เหลือก็ เมื่อ transform skill ต่อมาเมื่อ transform เนาะจั่วจนกว่าบนมือจะมีการ์ดหกใบอันนี้ผมเห็นบางคนยังเล่นผิดอยู่ก็คือแบบว่าจั่วจนกว่าบนมือจะมีการ์ดหกใบนะไม่ใช่ว่าจั่วหกใบก็คือสมมุติว่าบนมือเรามีสี่ใบแล้วก็จั่วเพิ่มเป็นสองให้มือเป็นหกอย่างนี้หรือถ้ามือเรามีเกินหกแล้วเราก็ไม่ต้องจั่วอ่ะแค่นั้น แล้วก็ skill นี้อันนี้เป็น skill ไม้เด็ดของไบฟกาเอ็นเนาะอ่ะทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อได้รับ penetrate หรือ double attack จนจบ turn อ่ะก็เราสามารถทิ้งสองใบเพื่อได้รับสอง skill ได้เลยอ่ะแล้วก็มีท่า transform เนาะจ่ายสาม gauge transform เคยบอกในคลิปที่แล้วคือเป็นการอ่าวางทับ flag แล้วก็แปลงร่างเป็น item เลยเนาะ อ่ะต่อมา Dark กาเอ็นอันนี้ยังใส่อยู่นะขอเรียกว่า Dark กาเอ็นแล้วกันเพราะว่ามันเป็นร่างดวงอาทิตย์สีดำเนาะอ่ะตัวนี้บอกว่าสามารถใช้ได้เมื่อ flag เป็น Dragon Drive เท่านั้นอ่ะ ก็ skill เหมือนกันเลยคือถ้า transform เนาะ อ่าไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือแล้วก็ความสามารถของอันเนี้ยจะไม่ถูกยกเลิกก็คือ ความสามารถของการยกขึ้นมือหรือถูกทำลายจะไม่ถูกยกเลิกเนาะแล้วก็เมื่อ transform เป็นการนี้ และ เราโจมตีนะจะทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่ง แล้วก็อ่า จำไม่ได้ละอ่า skill ว่าไงนะ อ๋อใช่อ่าถ้าเมื่อ transform เนาะก็คู่แข่งจะไม่สามารถจั่วได้ใน turn ถัดไปด้วย อ่ะก็คือไม่สามารถจั่วได้เลยนะมันบอกไม่สามารถจั่วก็คือ skill จั่วอะไรใช้ไม่ได้หมดเลยแต่ skill หาของยังใช้ได้อยู่เช่นเอ้ยไม่ช่วยเช่นเอ่อเปิดสามหยิบหนึ่งอย่างนี้ยังใช้ได้อยู่แต่ถ้า skill ที่ขึ้นด้วยว่าจั่วอ่ะอันนั้นคือใช้ไม่ได้เนาะ แล้วก็มี skill อีกอย่างอันนี้ก็เป็น skill ไม้เด็ดของตัวนี้เหมือนกันของ Dark กาเอ็นเนาะก็คืออ่าทิ้งไซส์สามบนมือหรือสูงกว่าสองใบและจ่ายสอง gauge เพื่อเพิ่มห้า life ก็ถามว่าอ่ามันใช้เยอะไหมเอาจริงๆก็ไม่เยอะนะเพราะว่าเรา ทิ้งอะไรก็ได้ที่เป็นไซส์สามหรือสูงกว่าอ่ะแล้วก็จ่ายสอง gauge เนาะเพื่อ ให้มันได้รับห้า life ซึ่งโหห้า life นี่ก็เยอะอยู่นะกับค่า จ่ายนี่ค่าจ่ายนี่มันดูไม่เยอะเลยนะกับห้า life เนี่ยเอาจริงๆถ้าถ้าคนเคยเล่นสวายจะรู้ว่าจ่ายแค่นี้คือแบบจิ๊บจิ๊บ อ่ะต่อมาทางด้านของ ชูวานเนาะ ร่างส่วนพินาศ คืออาซิดาฮากาแหละก็อ่า นำ monster หนึ่งใบบนสนามลง drop เนาะแล้วก็จ่ายสาม gauge เมื่อ อ่าการนี้โจมตีจะโจมตี monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งแล้วก็โจมตีใส่พลังชีวิตคู่แข่งด้วยแล้วก็เมื่อมันถูกทำลายเนาะเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อ call อาซิดาฮาการ่างไหนก็ได้จากบนมือหรือกองการ์ดถ้าเอาจากกองการ์ดก็สับกองการ์ดด้วยแล้วก็ อ่ะ call มันลงสนามโดยไม่ต้องจ่าย call cost แค่นั้นเลยเราก็เสียมือหนึ่งเนาะเหมือนเสียอาซิดาฮากาไปตัวหนึ่งบนมือแล้วก็ไปหาจากกองเนาะ อ่ะ ก็เอาไว้หาร่างของ ชำระบาปซิส ต่อมาเป็นตัวของ อ่ากาเอ็นร่างอาซิดาฮากาอันนี้ก็คือกาเอ็นแหละแต่เป็นร่างของอาซิดาฮากาเนาะ ก็ นำการ์ดหนึ่งใบบนสนามเข้า soul แล้วก็จ่ายสาม gauge อันนี้มี Vanishing History ก็คืออ่าเมื่อการ์ดนี้โจมตีเนาะโจมตี monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งและโจมตีเอ้ยทุยก็คือโจมตี monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งอะไรแค่นั้นแหละจะพูดเยอะทำไมวะ <laughs> แล้วก็เมื่อการ์ดนี้โจมตี และบนสนามคู่แข่งนะไม่มี monster ทุยและบนสนามคู่แข่งไม่มี monster เนาะก็ อ่า ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและสักสองทุยยิงสามหน่วยอ่าแค่นั้นเลย <laughs> ทำไมวันนี้พูดติดๆขัดๆว่าจะรีบไปไหนเนี่ยกูอ่า โอเคต่อไปเป็นของ Element ใส่สามใบ อ่ะเอามา support ท้ายเกมเนาะก็คืออ่านำ monster เอ้ยไม่ใช่ทุยนำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop อ่ะเข้าสู่ soul แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge อ่ะแล้วก็ห้าบนสนามมีการ์ดให้มี monster ที่มีไซส์สามหรือสูงกว่าเนาะ อ่าไซส์ของการ์ดนี้จะลดลงสามหน่วยก็คืออ่าถ้ามี อ่าทางด้านของกาเอ็นในสนามก็ถือว่าเป็น monster size สามหรือสูงกว่าเหมือนกันเพราะมันยังติดคำว่า monster อยู่เนาะอ่ะ ก็สามารถลงมาได้สองตัวเลยทางด้านซ้ายกับขวาเอามา support ใน late game เนาะเพราะว่าตัวนี้จะเล่นกับกาเอ็นร่าง dark กับร่างไบได้ดีมากอ่ะ คือ skill นี้เนาะที่เป็น skill ต่อ combo คือ เมื่อการที่โจมตี stand มังกรเทพปีทุยเออมันนั่นแหละมังกรเทพปีศาจหรือเทพบนสนามหนึ่งใบ อ่ะใช่ใช้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn อันนี้ไม่ติด skill เนาะก็คือไม่ติดชื่อ skill ก็คือถ้าวางสองตัวมันก็จะใช้ได้ทีละตัวอ่ะ ไม่สามารถใช้แบบว่าอ่ะตัวนี้ตีแล้วตัวนี้ตีอ่ะ stand ตัวนี้ตีแล้วตีตีแล้วตีไม่ได้อ่ะเพราะว่า มันติดหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn แต่แค่ไม่ติดชื่อ skill เฉยๆก็คือถ้ามีสองตัวมันก็ใช้ skill ได้สองตัวเลยแต่ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เนาะอ่ะนี่เข้าใจกันแต่ถ้าติดชื่อ skill อย่างของ ตัวนี้ อ่ะ Vanishing History อันนี้คือติดชื่อ skill ก็คือเป็น skill เฉพาะของใบนี้ อ่ะคือถ้ามันติดหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ด้วยก็คือใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เข้าใจปะคืออธิบายยังไงให้เข้าใจดีเอ่อ ก็คือถ้าติดชื่อ skill และอ่ะสมมุติว่าใบนี้ เอาเอาใบนี้ออกก่อนใบนี้ติดชื่อ skill เนาะ Vanishing History และตัวนี้ทำการตีไปละอ่ะก็ใช้ได้หนึ่ง turn ต่อหนึ่ง turn และตัวนี้ติดชื่อ อ่า skill Vanishing History ตีไปอันนี้จะไม่ติด skill ละเพราะว่าตัวนี้ใช้ skill ไปละอ่ะเข้าใจยัง แต่ถ้า skill ไม่ติดหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ก็อ่าใช้ได้เรื่อยๆเนาะอ่ะ คือจะอธิบายยังไงให้เข้าใจดีก็น่าจะเข้าใจแหละอ่ะ <laughs> วันนี้ผมลนๆนิดนึงนะเพราะว่าผมรีบพูดมากอะกลัว มีเสียงรบกวนเนาะ อาจจะฟังงงกันหน่อยต่อมาเป็นทางด้านของ Abyss Gate อ่ะ อันนี้เป็นตัวฟาร์มเหมือนกันหาของเนาะอ่าเมื่อเข้าสู่สนามเราทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบและนำบนสุดของ top deck เข้า gauge เนาะ หาหา ถ้าเป็น Dragon Eye หาบัลลังก์มังกร แล้วก็ถ้าเป็น สวายเนาะไม่มันก็ใช้ได้กับ อ่าทั้งไอทั้งสวายนั่นแหละก็คืออ่า หาบัลลังก์มังกรและ หรือหาทางด้านของ monster size สามที่มีคำว่าอาซิดากาเนาะหนึ่งใบขึ้นมือและสับกองการ์ดจะอธิบายให้มันยืดยาวทำไมก็งงเหมือนกัน ต่อมาเป็นของ Destructor อันนี้ใส่ใบเดียว คือจ่ายสองแล้วก็จั่วสองเนาะแค่นั้นเลยเป็นเมื่อใช้ได้เมื่อเป็น Dragonzwei เนาะ skill อ่ะ ผมเลยใส่แค่หนึ่งใบ จริงๆมันควรใส่สองนะแต่ว่าผมมีแค่ใบเดียวก็เลยใส่ใบเดียวเนาะ โอเคต่อไป Future เอ่อ Future Eater เมื่อเข้าสู่สนามเนาะเลือก monster บนสนามเราหนึ่งใบ ไม่ไม่ใช่เลือก monster จากช่อง drop หนึ่งใบที่มีไซส์สามหรือสูงกว่าที่เป็นคำที่ติดมังกรหรือว่า dragon เนาะอ่ะ เราสามารถ ทำลาย monster บนสนามหนึ่งใบเพื่อนำการนั้นกลับขึ้นมือและนำใบบนสุดเข้า gauge และได้ life หนึ่งหน่วยอันนี้ก็เอามาใช้ทำลายด้านอซิดากาซิสเหมือนกันเพื่อเรียกทางด้านของ Dragon วา Dragon Dry มาเร็วๆเนาะ <laughs> โอ้ยเหนื่อยจังเลย <laughs> ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้เลยนะ คือทำคลิปเนี่ยมันเหนื่อยมากจริงๆอ่ะกว่าจะเตรียมตัวอะไรคือผมไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวเนาะคือสิบนาทีแล้วก็มานั่งถ่ายเลยอ่ะ อันนี้เป็นตัวฟาร์มเนาะตัวฟาร์มของซิสก็คืออ่าเข้าสนามถ้ามีอาซิดาฮากาในสนามไซส์ลดลงหนึ่งแล้วก็มี skill counter คือทำลายอาซิดาฮากาบนสนามเนาะ เรา จะติดขัดทำไมเนี่ยอ่าทำลาย monster อาซิดาฮากาหนึ่งใบบนสนามที่มีไซส์สามหรือสูงกว่า แล้วก็อ่า นำการ์ดใบนี้ลง drop เพื่อจั่วสองใบได้อ่ะแค่นั้นเลยก็เอามาติดเคาน์เตอร์ ทำลายได้ทำอ่าใช้จากบนมือได้ด้วยนะหรือว่าใช้จากบนสนามก็ได้เหมือนกัน ต่อมาเป็นทางด้านของโกโกโก้อันนี้ควรใส่สองนะแต่ว่าผมมีหนึ่งก็เลยใส่หนึ่งใบ ก็อ่าเปิด top สามทิ้งลง drop แล้วก็หยิบมังกรหนึ่งใบขึ้นมือหรือ dragon ที่มีไซส์สามหรือสูงกว่าเนาะ แค่นั้นเลยไม่ใช่มังกรหรือ dragon ดิมันติดอะไรนะ อ๋อหา monster size สาม <laughs> โอ้โคตรลนเลย ต่อมาเป็นทางด้านของโซเฟีย ตัวนี้บอกว่าเมื่อเข้าสนามชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ได้ life หนึ่งแล้วก็ห้ามมี world ต่างกันบนสนามสอง world ขึ้นไป อ่าได้จั่วหนึ่งด้วยใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เนาะอันนี้ติดชื่อ skill นะหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ก็คือห้ามมีสองตัวก็ใช้ได้แค่ตัวเดียวอยู่อ่ะอย่างนี้ ผ่าน ก็เลยใส่มาแค่สองใบเนาะ ต่อไปเป็น มันเกรูทอันนี้บอกว่าเมื่อมันถูกนำลงอ่าเมื่อมันลงเมื่อเมื่อมันตก drop เนาะอ่าชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ถ้าบนสนามเรามี monster size สามอยู่ได้จั่วอีกหนึ่งใบใช้ได้ครั้งต่อหนึ่ง turn เนาะอ่ะติดชื่อ skill เหมือนกันคือลง สองตัวก็ ใช้ได้แค่ตัวเดียว ต่อมาเป็นของเบ้า เบ้า dragon เนาะอันนี้จ่ายหนึ่ง life มี skill สอง skill แต่เราใช้แค่ skill เดียวคือ skill สาม gauge เนาะอันนี้เป็น skill ของสุริยันเราไม่ต้องสนใจมัน ก็ใช้แค่ skill ได้รับสาม gauge แค่นั้นแหละใส่ไปเดียวพอ ต่อมาเป็น พิซาโร่ อันนี้อ่า ง่ายๆเลยจับ rest แล้วก็จั่วหนึ่งอ่ะใช้ได้หลาย turn ก็เลยใส่สองใบ ต่อมาเป็นของหน้าของ ปูเตอร์เรียกปูเตอร์แล้วกันสองใบ ฟิลเตอร์ ก็เมื่อเข้าสนามเนาะนำใบประสุดลง drop แล้วก็ถ้าติดมังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะเนาะเรานำกับอ่านำขึ้นมือ หนึ่งใบแล้วก็ได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเนาะมี lifelink หนึ่งด้วยก็ค่อนข้างดีเราได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วยแล้วก็แลกกับ lifelink หนึ่งก็เหมือนเราไม่ได้เสียอะไรเลยเนาะ อ่ะต่อมาเป็นเวทป้องกันไม่ใช่เวท monster ป้องกันอ่ะ อาบิเกลอันนี้ติดเคาน์เตอร์เนาะอ่าใช้ได้เมื่อมันอยู่ใน drop zone และ ทุยใช้ได้เมื่อ ใช้ได้ อ่าความสามารถนี้ใช้ได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้นเราสามารถนำการนี้จากช่อง drop เนาะไปไว้ใต้กองและจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อยกเลิกการโจมตีอ่ะ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆอ่ะ สงสัยต้องพักผ่อนบ้างแล้วล่ะเรา ต่อมาเป็นทางด้านของบราคิลอน อันนี้อ่ะง่ายๆเลยลงสนามโม่สามใบถ้าติด monster ก็เอาเข้า gauge แค่นั้นไม่มีอะไรยาก ใส่สี่ใบ ก็เป็นตัวฟาร์ม gauge ที่ดีมาก เอาไว้ฟาร์ม gauge ให้กายอินนั่นแหละเพราะว่าค่า transform ของกายอินไบรท์และร่าง dark เนาะมันกินสาม gauge และเห็นไหมทางด้านของอาซิทากาเนี่ยก็กินสาม gauge เหมือนกันซึ่งมันใช้ gauge ค่อนข้างเยอะก็เลยใส่ไว้สี่ใบเลยแล้วก็ตัวนี้ เป็นตัวหาของเนาะกับ แบ็ค แบ็คแบ็คบาวเออมันชื่ออะไรว่าจำไม่ได้ละแบ็คสเกลเออนั่นแหละจำชื่อไม่ค่อยได้ไม่ได้เล่น Dragonzwei นานมากเลยผมเล่นล่าสุดก็น่าจะประมาณ อ่าสามเดือนที่แล้วตอนที่วิทย์ไลยังไม่ปิดเนาะตอนนี้วิทย์ไลก็ปิดนานมากเลยก็เลยไม่มีเพื่อนเล่นเลยเนาะอ่ะ ทางด้านของ แบ็คสเกลเนาะก็เมื่อเข้าสนามเราหาการ์ดที่มีคำว่ากายเอ็นหรือดราก้อนไดรหนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือและเราเจ็บเลือดสองแค่นั้นเลย ใส่สามใบพอ ต่อมาเป็นใบสุดท้ายใบสุดท้ายสักที กับอบิชิวตัวนี้บอกว่าอ่าเคาน์เตอร์เราสามารถทิ้งการ์ดนี้บนมือได้ใน turn คู่แข่งเนาะอ่า ถ้ามี world ใน drop เนี่ยสาม world หรือมากกว่ายกเลิกการโจมตีนั้นแล้วก็อ่า ถ้ามีอาซิดากาในสนาม และหรือว่าถ้ามีใน drop เนาะก็จะได้จั่วหนึ่งใบด้วยอ่ะใส่สี่ใบเป็นของดีมาก โอเคหมดสักทีไป ตัดช่วงทางด้านของสาระในวันนี้กันดีกว่าเนาะ อ่ะมาตัดเข้าสู่ช่วงให้ความรู้สาระในวันนี้เนาะก็อ่าทาง deck ของ Dragonzwei เนี่ยค่อนข้างจะเป็น deck ที่เก่ง ระดับปานกลางเนาะถ้าจะให้เก่งมากคุณต้องทำ combo แบบว่าให้เป็น Dragon Ride ให้ได้ไวๆเนาะมันถึงจะเก่งเพราะว่าความเก่งของมันไม่ได้อยู่การที่เป็น Dragonzwei มันอยู่การที่คุณแปลงเป็น Dragon Ride ได้ไวแค่ไหนเพราะว่ายิ่งคุณแปลงเป็น Dragon Ride ได้ไวมากเงื่อนไขในการปลดล็อกอ่า Dark กาเอ็นกับ Bright กาเอ็นมันก็จะ ง่ายขึ้นอ่า ทางด้าน Bright กาเอ็นกับ Dark กาเอ็นค่อนข้างที่จะกินในเรื่องของ gauge เยอะ ซึ่งอ่าแค่ transform นี่ก็กินไปสาม gauge แล้วเนาะก็อ่าอาจจะทำให้เล่นยากนิดนึงถ้าเจอกับแยงกี้เพราะว่าแยงกี้นี่เป็นตัวที่ปั่นประสาทสวายมากเพราะว่าสวายนี่จะเป็นตัวที่ถ้าผมเล่นจริงๆนะมันสวายแทบจะไม่แพ้ deck อะไรแต่ว่าแพ้อย่างเดียวเลยคือแยงกี้จริงๆเพราะแยงกี้มันมี skill ทางด้านของรี gauge เราเนาะอ่ารี gauge เราสมมติว่าเราวางไปประมาณสิบ gauge แล้วอยู่ดีมันรีเราเหลือสอง gauge เว้ยแล้วพอเราใส่ transform ใช่ปะมันก็อ่าเอาการ์ด transform เราเนี่ยจับลง drop เว้ย <laughs> คือมันแบบว่า เป็น deck ที่แพ้แยงกี้จริงๆอ่ะเพราะว่าในด้านของแยงกี้มันจะมีตัวที่บอกว่าอ่า นำการ์ดคู่แข่งลง drop เนาะก็มันนำลง drop ไม่ได้ทำลายหรือนำกลับขึ้นมือเนาะทางด้านของไบรท์กาเอ็นกับดาร์กาเอ็นมันก็ไม่มีการนำลง drop เนาะมีแค่การนำขึ้นมือกับถูกทำลายแค่นั้นเลยเออมันก็เลยเป็นข้อเสียของสวายหน่อยๆถ้าเจอกับแยงกี้เพราะช่วงนี้แยงกี้ก็แทบจะเป็น deck ที่ฮิตมากเลยเนาะสวายก็ตบแยงกี้ไม่ไหวเอาจริงๆนะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมอ่ะแค่นี้แหละบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า